อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองตรงนั้นนะอย่ามองตรงนั้นนะถ้าอยากจะรักให้มองสมา นะนะนะ นะ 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 แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน แล้วมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆหน่อยแล้วมองอะไรกันดูแล้วใจไม่ดีแล้วมองทำไมกันดูไม่ดีเสียเลยฉันไม่เข้าใจว่าเธอนั้นมองอะไรอยู่คิดอะไรบางอย่างกับฉันเห็นว่าเธอมองอย่างนี้แล้วทำให้ใจหวั่นจะมองฉันอย่ามองอย่างนั้นเลยมองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น อยากจะรักให้มองขึ้นมา นะ นะนะนะ นะ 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 แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนาน แล้วมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆหน่อยแล้วมองอะไรกันดูแล้วใจไม่ดีแล้วมองทำไมกันดูไม่ดีเสียแล้วฉันว่ายังมีอะไรที่มันจะดีกว่าใช้แววตาไกลๆอย่างนั้น ความที่ดีๆที่เธอไม่ควรจะมองผ่านจะมองฉันให้มองกันที่ใจ มองตรงนั้น มองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ มองตรงนั้น มองตรงนั้น อยากจะรักให้มองฉันมา เธอมาดีอะไรก็ดูดีแต่ใจเธอไม่อย่างนี้ยิ่งดีใหญ่แต่ความจริงใจมันดูในแววตามาดูมาให้เห็นชัดๆอย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นนะอย่ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองตรงนั้นนะอย่ามองตรงนั้นนะ อยากจะรักมองขึ้นมา ฉันไม่เข้าใจว่าเธอนั้นมองอะไรอยู่คิดอะไรบางอย่างกับฉัน เห็นว่าเธอมองอย่างนี้แล้วทำให้ใจหวั่น อย่ามองฉันอย่ามองตรงนั้นเลย อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น ถ้าอยากจะรักอย่ามองทำไม อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น ถ้าอยากจะรักอย่ามองทำไม ขอเสียงให้เจมส์จีหน่อยเลย ผมต้องบอกเลยนะครับผมว่า ก่อนอื่นนะฮะขอเสียงให้อีกทีได้ไหมเพราะว่าผมมาซ้อมอยู่แล้วแต่เจมส์จิเขาเนี่ย ครับพี่ผมซ้อมอยู่แล้วแต่ว่าเจมส์จิเขาค่อนข้างไหนจะถ่ายละครไหนจะเรียนอีกนะฮะแต่ว่าเต้นได้ขนาดนี้ขอเสียงให้เขาอีกทีหน่อยแล้ว ทุกคนชอบไหมครับ
ซ้อมหนักมากนะครับพี่ ตั้งแต่มาคอนเสิร์ตเนี้ยผมปวดเอวเลย ทำไมครับ ผมมาซ้อมกับพี่นั่นแหละไอ้ท่าเนี้ย
ท่าไหนนะฮะ
ท่านี้ครับ
อีกสักทีไหมท่าไหนครับ
พอแล้วพี่ เฮ้ยอย่างนี้ผมต้องขออนุญาต แฟนคลับ แกงฮั่น เอฟ ซี ป่ะครับ
เจมส์ครับ
ต้องขออนุญาตนะครับ
เจมส์ครับ เจมส์ครับ เจมส์ครับ
ครับ
เจมส์มาขออนุญาตกับพี่เลยดีกว่าครับเจมส์ โอ้โห นี่ เมื่อกี้เห็น dance กันสองคนนะฮะเพิ่งรู้นะครับว่าเจมส์แบบว่าเต้นเก่งขนาดนี้นะครับ
ธรรมดาพี่คนมันซ้อมมาเยอะไง
เต้นเก่ง โอ้โห
ผิวมากใช่
เต้นเก่งขนาดนี้เนี่ย เจมส์พี่ขอลองสักทีได้ป่ะ
เฮ้ยพี่ทำอะไรผมอะ
ลองลองอะไร
ลองเต้นด้วยกันสักที
อ๋อ
ได้ป่ะ ได้ป่ะ โชว์นิดนึงได้ป่ะ ด้วยกัน ด้วยกัน
นะได้ได้
เอายัง เอายัง เอานะ ห้าหกเจ็ดแปด ได้ป่ะ ได้ป่ะ
เอาโทษโทษ
เอาใหม่ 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 รอบหนึ่งรอบหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่
รอบหนึ่ง ให้น้องเตรียมตัว ให้น้องเตรียมตัว
อ่ะเดี๋ยวพี่นับให้
อ่า อ่า โอเค
ห้าหกเจ็ดแปดป่ะ โอ้โห
เฮ้ยมันจะดีไหมพี่
ผมว่านะเดี๋ยวเราจะได้คู่จิ้นคู่ใหม่เป็นแกงเจม
ฮะ
ครับ ออกแนวน่ารักนะฮะ
แต่พี่ว่าจริงๆตอนนี้เรายืนสามคนเราเป็น ที โอก็ได้นะ
เออ ทีโอก็ดีเฮ้ย
ทีโอก็ดีได้ไหมฮะทุกคน
เดี๋ยวก็ดี ทีโอได้ไหมทีโอได้ไหม
ไม่ดีอ่ะไม่ดีไม่ดีเลยไม่ดีไม่ดี
เออ เอา
ไม่ดีไม่ดี
โอ้โห โอ้โห
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ที่เป็นสัญญาณครับเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยวต้องโหไล่กันขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวถามจริงๆเอ่อโชว์เมื่อกี้โชว์ของคุณฮั่นกับคุณเจมส์จีเมื่อกี้ ชอบเหรอ ไก่กามาก
เฮ้ยพี่พูดงี้ได้ไงอ่ะ
ไก่กา
ดูโอทรีโอ ทำอะไรเกรงใจเบลล่าบ้างเข้าใจไหมเกรงใจบ้าง แล้วเมื่อกี้ว่ายังไงนะ
ครับ
ซ้อมหนักเหรอซ้อมหนัก
ซ้อมหนักมากหนักหนัก
หนักครับ
เปรี้ยมาก อ่อนมาก
พี่บอยฮะสงสัยนิดนึงครับ
ฮะ
นี่คนหรือกล้วยหอมจอมพล
ผมบอกพี่กินตอนนี้เลยได้ไหม
ชุดนี้
วันหลังคอสตูมทำอะไรก็ปรึกษาผมนิดนึง อืม โอเคโอเค ไปไม่ถูกเลยทีนี้เอางี้ดีกว่า คุณว่าคุณซ้อมมาหนักใช่ไหม
มากครับ
อยากดูของจริงไหม
ไม่อยาก
ไม่อยาก
นิดนึงซ้อมมาแล้วอยากดูของจริงป่ะ
ไม่อยาก
ไม่อยาก อยากดูของจริงป่ะ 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 เข้าใจนะ
พี่ไม่ควรถามผมนะถ้าเล่นอย่างนี้
คุณคุณมีกันตรงนี้ก่อนคุณมีตรงนี้
ครับครับครับได้ครับ
วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว
มีเป็นทีมด้วยเหรอ
นี่ผมมี บี หนึ่ง ผมยังมี บี สอง กับ บี สาม มานะ ขอเสียงต้อนรับให้กับต่อเต๋อ รวมร่าง
บี ทู จี
เดี๋ยว พวกเรา บีทูที
บีทู ที
โอ้โห ทำท่าผิดเลยเมื่อกี้
ใครผิด
ผมนี่แหละ
ผมก็ผิด
ครับผม
อ้าวเหรอ
คุณเห็นหรือยังของจริงเขาต้องมั่วซั่วอย่างนี้
ผมผมเข้าใจแล้ววันหลังผมจะได้ไม่ทำตาม
น่ากลัวมากครับ
แค่ชุดก็กินขาด
มาอย่างนี้คิดว่าผ้าสามสีนะฮะพี่ฮะ
โอ้ แกง
ครับ
เดี๋ยวไปพันที่ต้นไม้หน้าบ้านแกงเลยนะ
อุ้ย
ครับผม ฮะ
เขาบอกว่าเขาแน่
อ๋อเขาบอกคุณบอกว่าคนแน่ใช่ไหม
ครับ
เขาบอกว่าเขาเจ๋งเขาซ้อมหนักใช่ไหม
ครับ
เห็นเพราะว่าทีมคุณเนี่ยมีคนเต้นเก่งด้วยใช่ไหมนี่คุณฮั่นคุณฮั่นใช่ไหมนี่
นี่ ครับผม
โชว์โชว์โชว์
ทีมผมนี่ที่สุดแล้วพี่ฮั่น
เออโชว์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 หน่อยโชว์หน่อย
เนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เนี่ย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 
โอ้โหโอ้โห
ทีมพี่มีดีอะไร
เดี๋ยว
มีดีอะไร
ผมให้คุณท่านสองคำครับ
ครับ
ง่อยเปรี้ยมาก ดูเด็กผมครับธนภพลุย
สุดยอด
เบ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 
เมื่อกี้เมื่อกี้ต่อทางพี่พี่ฮั่นคางกับแตกอ่ะ
ไม่ใช่แค่นี้ได้ข่าวว่าทีมคุณมีคน แรปเก่งใช่ไหม
นี่พี่
คุณโชว์คุณโชว์
นี่
อ่าอ่า
พี่
โอเคแค่อยากให้รู้มันเสพติดที่เธอมันฝังในความคิดขโมยใจไปทีละนิดทุกครั้งที่เธอส่งยิ้มให้มันทำให้โลกที่วุ่นวายหยุดเคลื่อนหยุดไหวเหมือนว่าฉันนั้นฝันไปเก็บยิ้มเธอไว้ในใจ Cause I love your smile
อ่า
อ๋อเมื่อกี้คือแรปเหรอ
ครับ
นึกว่าบทสวดก่อนนอน
มุกนี้ดีมุกนี้ดี มุกนี้ฮะ คุณรู้ไหม แรปตัวพ่อเนี่ย ต้องอย่างลูกพี่ผมนี่ beatbox ดิ beatbox
เต๋อโชว์หน่อยพี่
เอายัง
เอาเลยนะ
คุณ beatbox สิ
เอาเอาของจริงเอาไม้ตายพี่เลย
อ่า Yo come on
What?
yeah
Yeah.
yeah อ่า
Yeah. Yeah.
แรปแรป
เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวนะอันนี้พี่เอามาทำอะไรนะ
แรป
แรป Come on rap
พี่เดี๋ยวอ่าอันนี้มันอันนี้มันแรป
แรป
แรปคือมันไม่ใช่แรปอะพี่แรปโยโย่อะโยโย่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มุกเหรอ
มันไม่ใช่
มุกกันดิ
อาจารย์ต้องให้คะแนนเต็มแน่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้แค่ล้อเล่นเมื่อกี้ล้อเล่นเราก็มีแรปจริงของเราเหมือนกัน
มี
คุณอยากดูไหม
อยากมาก
beatbox มา กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระยองยะลาเฮ้ย
เช้าฟาดผัดปักเย็นฟาดผักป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 ักขาว กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกก็กินทั้งเหงือกกินทั้งฟันอ้าอ้าอ้าโยพวกเรา
พวกเรา พวกเรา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  เรา